ใส่หัวไปซะ อย่ามาเสือกเรื่องของฉันน่ะ เชดไม่งั้นแกได้ตายแน่ เฮ้อไม่นึกเลยนะว่าจะเจอเธอที่นี่นะลิลลี่ เธอไม่รับรักฉัน เพราะฉะนั้นฉันเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องญาติดีกับเธออีกต่อไปแล้วละ ถ้าฉันไม่ได้เธอมาเป็นเมียแล้วก็คนอื่นเองก็ต้องไม่ได้ด้วย โดยเฉพาะไอ้ขี้แพ้นั่นนะ เอออีฉันมาที่นี่กับไอ้ฮักแล้วดันพบผู้หญิงคนนั้น ถึงฉันจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับลีโอ แต่ก็นับถือเขาว่าเป็นอาจารย์ ตระกูลของฮักนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลร่ำรวยมาก ฉันเทียบกับเขาไม่ติดเลย แต่ฉันเองก็ได้ส่งข้อความไปหาลีโอสุดความสามารถจริงๆแล้ว อาจารย์ ลิลลี่ตกอยู่ในอันตราย ไม่นะ เฮ้ออย่าขัดขืนเลยนะลิลลี่ ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอก เพราะฉะนั้นยอมให้ฉันน่ะหม่ำซะดีๆซะลิลลี่ <laughs> ฮ่าเจ้าของผับนี่นะก็เป็นเพื่อนพ่อของฉันเอง เฮ้ยเฮ้ยหนังสดว่ะเพื่อนหนังสด ฮักพวกเราขอแจมด้วยดี <laughs> ฮักเอ้ยฮัก ปล่อยเธอไปเถอะสาวคนอื่นนะมีให้นายเลือกตั้งเยอะแยะนะ ส่วนคนนี้นะฉันขอได้หรือเปล่าล่ะ เฮ้ยอย่ามาจุนนะไอสัตว์ใส่หัวไปซะ ใจเย็นๆก่อนสิฮักนะยายนี่นะไม่คู่ควรกับนายหรอก เชี่ยอะไรมึงวะไอ้กุ้ยสวะเอ้ย อยากตายกันเหรอวะไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย ถึงฉันจะเป็นสวะแต่ฉันเองก็มีความเป็นคนเหลืออยู่นะ เธอน่ะเป็นแฟนของอาจารย์ของฉันและไม่ยอมปล่อยให้แกนั้นทำร้ายเธอได้หรอก ฉันน่ะจะสู้สุดความสามารถจนตัวตายเพื่อปกป้องเธอ เฮ้ยกระทืบมันให้ตายไปเลย โอเคครับ ชึบชึบชึบเอ้ยโดนมัดแล้ว เก่งมากนักใช่ไหมมึงเอ้ยเก่งมากนักใช่ไหมโดนแบบนี้ไป อ่ะ เชด ลีโอลีโอลีโอ เฮ้ยพวกนายต้องตายหมด เฮ้ยไอสารเลว ไอลีโอ ลีโอฉันไม่เป็นไรมากไปดูอาการของเชดก่อนเขาช่วยปกป้องฉันจนบาดเจ็บสาหัสเลยฮะเชดงั้นเหรอเชดอดทนไว้ก่อนนะ อาจารย์คุณช่วยสอนท่าส้นตีนพิโรธให้ผมได้ไหมครับ <laughs> ตายก่อนละเชด อดทนไว้นะเชด ลิลลี่มากับฉันเร็วไอ้ฮัก ล้างคอรอไว้ได้เลย ฮักกันบ้าไปแล้วถ้าไม่ได้เชดช่วยเอาไว้ฉันคง เฮ้ยไม่นึกเลยว่าไอ้หมอนี่มันจะเป็นไอ้งั่งธรรมดาแต่กลับซื่อสัตย์ต่อฉันสุดๆฉันจะไม่ลืมบุญคุณนี้ไว้เลย เขาเป็นยังไงบ้างงั้นเหรอ ไม่รู้สิมองอะไรไม่เห็นเลย มือฉันสั่นไปหมดแล้วฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันและลิลลี่ได้นะฮะ ถ้าฉันไปไม่ทันเวลาถ้าเชดไม่ช่วยยื้อเวลาเอาไว้แล้วก็ ปุ๊บเปิดไฟ หมอครับเชดเป็นยังไงบ้างงั้นเหรอครับจะรอดไหมครับ เขาน่ะยังมีชีวิตอยู่แต่ ก็มีเลือดออกอยู่ในสมองอาการเองก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่หมอต้องรอดูอาการต่อไปอีกสัก 2-3 วันนะ เขาอาจจะรอดพ้นจากการทนพิษบาดแผลได้แต่ตอนนี้น่ะหมอทำได้เพียงแค่เท่านี้โอ้ เชดอดทนไว้นะเพื่อนแม่งเอ้ยไอ้ฮักมันทำกับเชดได้ยังไงว่าเขาอุตส่าห์ภักดีกับไอ้ฮักมาโดยตลอดแต่กลับ กระทืบเหมือนหมูกับหมาเลยนะเฮ้ยฉันน่ะจะไปล้างแค้นมันเอง พวกเราจะไปกับนายด้วยไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะไปจัดการกับมันเองพวกนายอยู่ที่นี่นั่นแหละ กริ๊ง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 ฮัลโหล ฮ่าไอลีโอ ไอเฮียเชนนั่นตายหรือยังล่ะฮ่าฮ่าฮ่าแกเองสินะไอฮัก ใช่แล้วล่ะคงไม่นึกเลยสินะว่าฉันน่ะจะโทรมาหาแกนะล้างคอให้มันหรือเปล่าล่ะไปที่ไซต์ก่อสร้างทางตอนใต้ของเมืองสิแกไม่ปอดแหกก็มาดิวะ แกน่ะจะยิงพยองกับฉันมากเกินไปแล้วล่ะไม่รู้สินะว่าฉันน่ะทำอะไรได้บ้างนะถ้าแกมาช่วยไม่ทันแล้วก็ลิลลี่เองได้กลายเป็นเมียฉันแน่อะฮิฮิฮิ ก็ได้ฉันจะไปหาแกเองอย่าให้รอนานละพวก โอ้กล้าดีนี่หว่าไอลีโอแต่มาเยี่ยมกับฉันน่ะไม่รอดสักรายหรอกนะจ๊ะ ฉันน่ะไปจ้างคนมา30 คนเลยนะจากแก๊งเหยี่ยวดำนะรับรองได้เลยว่าแกนั้นได้พิการแน่นอน เฮ้อได้ข่าวแกสู้เก่งนี่หวะฉันจะตบแกให้ร่วงก่อนที่บุหรี่จะตกถึงพื้นซะอีก ยา เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงกัน เฮ้ยฆ่ามันเลยยาไปตายซะ โอ้ยเจ็บงาเจ็บแบบนี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว ฉันขอโทษลีโอมันเป็นความผิดของฉันเองเฮียเอ้ยมึงอย่าเข้ามาดิอย่าเข้ามาคุยกูนะโว้ยได้โปรดเถอะอย่าทำอะไรฉันเลย ไอ้เชี่ยลีโอมึงรู้ไหมพ่อกูน่ะเป็นใคร มึงน่ะยับแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงต้องตายกูจะฆ่ามึงให้ได้ฮะมึงว่าไงนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เชดมึงนั่นแหละที่จะต้องตาย อะไรเนี่ยทำไมเสียงมิเตอร์มันดังจังวะเพื่อน สงสัยมันคงเสียละมั้ง ถ้าไม่ดีแบบนี้แล้วเราควรไปตามหมอดีกว่านะ กริ๊ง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  ฮัลโหล ลีโอเชดกำลังจะตายแล้วฮะอะไรนะแมว เขาเข้าไปนานแค่ไหนแล้วล่ะลีโอ ชั่วโมงนึงแล้วนะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ตอนแรกเขาเองก็ยังอยู่ดีๆเลยแต่ตอนนี้จู่ๆก็ คนไหนเป็นญาติของคนไข้คะตอนนี้อาการของคนไข้นั้นอยู่ในขั้นวิกฤตและตอนนี้เราต้องการที่จะ ลายเซ็นรับรองค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนของเขาครับได้โปรดเถอะครับช่วยเพื่อนของผมด้วย ใจเย็นๆก่อนนะคะเราเองก็ทำสุดความสามารถแล้วแต่อาการของคนไข้นั้นอยู่ในขั้นวิกฤตมากเลย โอ้คุณหมอตู้ กลับมาแล้วงั้นเหรอคะ ใช่แล้วละนานจริงนะประชุมที่นานจริงเสร็จพอดีเลยได้ข่าวว่าคนไข้นะ อยู่ในขั้นวิกฤตฉันเองก็เลยรีบมาทันทีนะฉันรับรองได้เลยว่าฉันจะช่วยเองช่วยสารเดี๋ยวฉันจะสานต่อให้เอง ได้ค่ะ หมอตู่นั้นเป็นหนึ่งในแพทย์เฉพาะด้านสมองที่เก่งที่สุดในประเทศคนไข้มีโอกาสรอดแล้วค่ะ ได้โปรดเถอะครับช่วยเขาด้วยครับคุณหมอตู่ อดทนไว้นะเชด ชีพจรของคนไข้นั้นอ่อนลงแล้วรีบฉีดอะดรีนาลีนเพื่อพยุงชีวิตเอาไว้ค่ะ เฮ้หมอตูออกมาแล้ว เพื่อนผมเป็นยังไงบ้างกันเหรอครับหมอตูเชดรอดไหมครับ ขอโทษด้วยนะหมอทำสุดความสามารถแล้วนะ อะไรกันนะครับหมอเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญไม่ใช่หรือไงครับ เส้นเลือดในสมองของเขาน่ะแตกหลายเส้นเลยฉันน่ะทำอะไรมากไม่ได้หรอก เชดไม่นะเพื่อนเชด
Let's go.
ทำใจเถอะจัดเตรียมงานศพไว้ได้ เลย
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
โถเว้ยฉันจะช่วยแกให้ได้เชด
Get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this?